ช่วงเปิดประเด็นกับสำนักข่าวอิศรา
สวัสดีครับคุณศุภเดชครับ
ครับ สวัสดีครับคุณสันติสุขครับ แล้วก็สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านด้วยครับ
วันนี้มีประเด็นอะไรเชิญเลยครับ
อ่าก็เป็นประเด็นที่หลายคนก็ยังจับตามองอยู่นะฮะเกี่ยวกับโครงการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์แบบติดตั้งบนพื้นดินนะครับสำหรับหน่วยราชการและสหกรณ์ภาคการเกษตรปี หกสิบ นะฮะ หรือเรียกสั้นๆว่าโครงการโซลาร์ฟาร์มนะครับที่ทางอองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกหรืออผสเนี่ยได้รับดำเนินการนะฮะแล้วก็อยู่ระหว่างการคัดเลือกเอกชนนะครับเข้าไปร่วมลงทุนในโครงการนี้นะฮะซึ่งก็ถูกทางภาคประชาชนนะครับรวมถึงเอกชนบางรายนะครับตั้งข้อสังเกตแล้วก็ยื่นเรื่องร้องเรียนให้ทางทางท่านนายกนะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยตรวจสอบรวมถึงให้ทางกระทรวงกลาโหมเนี่ยเข้าไปตรวจสอบด้วยนะครับเนื่องจากพบประเด็นปัญหาเนี่ยหลากหลายเลยนะฮะแต่ว่าประเด็นใหญ่สุดแล้วก็ถูกกำลังถูกพูดถึงแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์อยู่ก็คือ มีกลุ่มนายทหารนะครับยศพลเอกนะฮะชื่อย่อว่าเสจอนะครับเข้าไปแอบอ้างชื่อของคสชนะฮะแล้วก็แอบอ้างชื่อของท่านรองนายกรัฐมนตรีนะครับเพื่อเข้าไปเรียกรับเงินผลประโยชน์นะครับจากกลุ่มเอกชนที่เข้ามาวิ่งเต้นนะฮะในโครงการนี้นะฮะเพื่อได้รับการคัดเลือกนะครับโดยล่าสุดเนี่ยเมื่อวันที่หนึ่งมิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ยคือต้นเดือนนี้นะฮะทางอผสเนี่ยก็ได้ประกาศแล้วนะครับรายชื่อเอกชนสิบแห่งนะครับซึ่งเป็นการคัดเลือกรอบสุดท้ายเนี่ยก่อนที่จะไปยื่นให้กับทางคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานเนี่ยหรือกกพเนี่ยเพื่อดำเนินโครงการนี้ต่อไปนะครับโดยเอกชนทั้งสิบรายเนี่ยก็มีบริษัท บีที พาวเวอร์ จำกัดมหาชนนะครับได้รับได้ร่วมลงทุนหกแห่งนะฮะคือต้องเข้าใจว่าอผสเนี่ยได้สัญญาเนี่ยจำนวนยี่สิบห้าปีนะครับเอ่อหนึ่งร้อยเมกะวัตต์นะฮะแล้วก็จะแบ่งให้เอกชนในแต่ละโครงการเนี่ยยี่สิบห้าโครงการนะครับบริษัท บีกิมพาวเวอร์ จำกัดเนี่ยมหาชนเนี่ยได้หกโครงการนะครับบริษัท บี ซี พี จี จำกัดมหาชนได้ห้าโครงการนะครับบริษัทบางจากโซล่าเอเนจีปราจีนบุรีจำกัดได้สามโครงการนะครับ บริษัทกันกุลโซล่าพาวเวอร์ไฟจำกัดเนี่ยได้สองโครงการ บริษัทเข็มเหล็กจำกัดได้สองโครงการนะครับ บริษัทบีกิมโซล่าพาวเวอร์วันจำกัดได้สองโครงการแล้วก็บริษัทเสริมสร้างโซล่าจำกัดได้สองโครงการนะครับบริษัทพามโรสกรุ๊ปจำกัดได้หนึ่งโครงการนะครับบริษัท เอส ที เอฟ อี โซล่าจำกัดได้หนึ่งโครงการนะครับและบริษัทอิเล็กทริก้าเอเชียพาวเวอร์จำกัดเนี่ยได้หนึ่งโครงการนะครับแต่ในสิบเอกชนเนี่ยทางสำนักข่าวอิศราเนี่ยก็ตรวจสอบพบนะครับ
ครับ
ว่ามีเอกชนอย่างน้อยสองรายเนี่ยที่ใช้กรรมการบริษัทคนเดียวกันนะฮะนั่นก็หมายความว่าอาจจะเป็นเครือข่ายเดียวกันนะครับแล้วก็ได้งานในโครงการเหล่านี้ไปด้วยนะฮะก็คือทางบริษัท Electrica Asia Power จำกัดและบริษัท เอส ที เอฟ อี Solar จำกัดนะครับก็มีชื่อของทางคุณจอมทรัพย์โลจายะนะครับเป็นกรรมการทั้งสองบริษัทนี้นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยอาจจะขัดกับทางประกาศของกกพ.ก่อนหน้านี้นะครับว่าที่ถ้าเกิดเอกชนเนี่ยจะเข้ามาร่วมลงทุนในโครงการนี้นะครับจะต้องไม่มีผลประโยชน์ร่วมกันนะฮะในการเข้ามาร่วมลงทุนนั่นก็หมายความว่าก็คือเอกชนเนี่ยจะต้องเป็น เจ้าของคนละแห่งจะต้องไม่มีความเกี่ยวข้องสัมพันธ์อันใดกันนะครับนอกจากนี้นะครับเมื่อตรวจสอบเชิงลึกลงไปอีกเนี่ยในสิบบริษัทที่ผ่านการคัดเลือกรอบสุดท้ายเนี่ยก็พบนะครับว่ามีบริษัทหนึ่งนะฮะมีนายทหารระดับสูงนะครับแล้วก็เป็นเครือญาตินะครับของรัฐมนตรีคนหนึ่งนะครับในรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์เนี่ยเอ่อเป็นกรรมการบริษัทด้วยแล้วก็ได้คัดเลือกในโครงการนี้นะครับด้วยนะครับก็ตรงนี้ก็เป็นข้อมูลล่าสุดนะครับที่ทางสำนักข่าวอิศราเนี่ยตรวจสอบเจอนะครับ
ครับ ยังไงนะฮะอันอันหลังนี่คือยังไงนะฮะ
ก็ตรง อันหลังก็คือมีบริษัทหนึ่งในสิบเอกชนที่ได้ผ่านการคัดเลือกรอบสุดท้ายเนี่ยนะครับมีกรรมการบริษัทคนหนึ่งเนี่ย
อืม
เอ่อเป็นนายทหารระดับสูงนะครับแล้วก็เป็นเครือญาติกับรัฐมนตรีคนหนึ่งในรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์ครับ
เป็นมีมีทหารคนหนึ่งเป็นกรรมการใช่ไหมฮะ
อยู่ด้วย ครับ
แล้วทหารคนนั้น
ซึ่งทหารครับเป็นเครือญาติกับรัฐมนตรีคนหนึ่งที่เป็นทหารเหมือนกันในรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ด้วยครับ
ครับ อืมครับผ่านการคัดเลือกเป็นหนึ่งในยี่สิบเอ็ดบริษัทใช่ไหมหนึ่งในกี่บริษัทนะ
ตรงนี้เนี่ยก็ หนึ่งในสิบครับหนึ่งในสิบครับตรงนี้คือรอบสุดท้ายแล้วครับ
หนึ่งในสิบ อ๋อเหลือสิบแล้ว
ครับผมเหลือสิบบริษัทแล้วครับ
ครับ
ก็ตรงนี้ก็ถูกตั้งคำถามถึงเรื่องเอ่อผลประโยชน์ทับซ้อนหรือธรรมาภิบาลอะไรทำนองนี้จากทางรัฐบาลนี้อีกแล้วนะฮะแต่ว่าก็อยู่ระหว่างการยื่นในทางท่านนายกเนี่ยเข้าไปตรวจสอบข้อเท็จจริงเรื่องนี้ว่าจะมีข้อสั่งการอะไรออกมาหรือเปล่าแล้วก็ทางกระทรวงกลาโหมเนี่ยจะต้องแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงเรื่องนี้ด้วยหรือไม่นะฮะตรงนี้ก็ได้ยื่นเรื่องร้องเรียนไปแล้ว
อ่า ครับ
แล้วก็เดี๋ยวเตรียมจะไปจะมีทางภาคประชาชนเนี่ยเตรียมจะไปยื่นนะครับให้ทางคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปชเนี่ยเข้าไปไต่สวนข้อเท็จจริงเพิ่มเติมด้วยนะฮะในเรื่องนี้นะครับแต่ว่า
ครับ เดี๋ยวนิดหนึ่งนะฮะ
ประเด็น
เดี๋ยวก่อนจะไปประเด็นอื่นเอาเรื่องนายทหารเนี่ยทหารคนนี้ไปเป็นกรรมการระดับไหนยังไงฮะกรรมการในบริษัท
ครับผม ครับ เป็นกรรมการบริษัทครับกรรมการนะครับ
ไม่ใช่กรรมการผู้จัดการนะเป็นกรรมการใช่ไหม
คือในบริษัทนึง คือถ้าเป็นบริษัทจำกัดก็เรียกว่ากรรมการเฉยๆครับ
อืม
กรรมการครับผม
ครับในบริษัทบริษัทหนึ่ง
ก็บริษัทนี้เนี่ย ครับในในเอกชนบริษัทนี้เนี่ยที่ได้ผ่านการเลือกเข้ารอบสุดท้ายเนี่ย
อืม
กรรมการในบริษัทนี้เนี่ยมีหลายคนแต่ว่ามีคนหนึ่งเนี่ยปรากฏชื่อว่าเป็น เป็นนายทหารระดับสูงแล้วก็เป็นเครือญาติกับรัฐมนตรีที่เป็นทหารเหมือนกัน
อืม ครับ
รายหนึ่งในรัฐบาลของทางพลเอกประยุทธ์ตอนนี้ตอนนี้ก็ยังเป็นรัฐมนตรีอยู่ครับผม
ครับ อืม
ก็เลยถูกตั้งคำถามถึงเรื่องเอ่อในการคัดเลือกเอกชนเนี่ยใช้วิธีการคัดเลือกเกณฑ์ไหนอะไรยังไงเพราะว่านอกเหนือจากจะมีนายทหารที่เป็นเครือญาติกับรัฐมนตรีแล้วเนี่ยก็ยังปรากฏว่ามีบริษัทบางแห่งเนี่ยในสิบในสิบบริษัทเนี่ยที่ผ่านเนี่ย
ครับ
ไม่ได้ประกอบธุรกิจด้านพลังงานนะฮะแต่ประกอบธุรกิจเกี่ยวกับวัสดุก่อสร้างรับเหมาก่อสร้างนะฮะ
ฮะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ถูกตั้งคำถามเหมือนกันว่าอันนี้คือธุรกิจเกี่ยวกับพลังงานและในคุณสมบัติ ของเอกชนที่จะเข้ามาร่วมลงทุนได้เนี่ยจะต้องทำธุรกิจเกี่ยวกับพลังงานเนี่ยโดยเฉพาะพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยไม่น้อยกว่าปีหนึ่งนะฮะแล้วก็จะต้องมีผลงานออกมาด้วยแต่ตรงนี้เนี่ยพบว่ามีเอกชนบางรายเนี่ยทำธุรกิจรับเหมาก่อสร้างนะครับก็เข้าไปทำก็ได้งานในส่วนนี้ด้วย
ครับ อืม
ก็ตรงนี้ก็ถูก
อ๋อมี มีเงื่อนไขอยู่ด้วยว่าต้องทำธุรกิจต้องทำกิจการเกี่ยวกับพลังงานแสงอาทิตย์นี่มาไม่น้อยกว่าหนึ่งปีเหรอฮะ
ใช่ครับ
อ๋อแต่ปรากฏว่ามีบริษัทบางราย ในสิบบริษัทที่ผ่านการคัดเลือกรอบสุดท้ายแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
ทำธุรกิจรับเหมาก่อสร้าง
ครับผม
งั้นแสดงว่าไม่ได้เป็นไปตามเงื่อนไขที่ทำโซลาร์เซลล์ดิใช่ไหม
ใช่ครับ ถ้าเกิดถ้าเกิดข้อเท็จจริงเป็นอย่างนี้ปุ๊บก็คืออาจจะไม่เข้าข่าย จะต้องถูกคัดเลือกก็คือไม่ตรงตามคุณสมบัติ แต่ว่าตรงนี้ก็มีการคัดเลือกรอบสุดท้ายกันออกมาแล้ว
อ๋อ ครับ
ก็คือก็ต้องรอดูครับอ่าตรงนี้ผมขออนุญาตยังยังไม่เปิดชื่อบริษัทแล้วกันนะครับ
เอ๊ะมีชื่อบริษัทไหมฮะ ครับ
ครับผม
อ๋อครับครับ มีอะไรเพิ่มเติมเชิญเลยครับ
แต่ว่าในส่วนนอกเหนือจากเคสเรื่องเอ่อผลอาจจะมีผลประโยชน์ทับซ้อนหรือว่าธรรมาภิบาลแล้วนะฮะก็ยังมี สองประเด็นหลักๆเลยก็คือที่อาจจะ ทำให้เอ่อการดำเนินการคัดเลือกเอกชนผู้ร่วมลงทุนเนี่ยอาจจะไม่ตรงตามประกาศของคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานนะครับ ก็คือหนึ่งนะฮะ เรื่องที่ดินนะครับ
ครับ
คือประกาศของกกพเนี่ย ก็ระบุไว้ชัดเจนนะครับ ว่าส่วนราชการที่จะได้รับ ได้รับดำเนินการเนี่ยแล้วก็เพื่อไปหาเอกชนมาร่วมลงทุนเนี่ยจะต้องมีที่ดินนะ
อืม
แต่ว่าอปสตอนยื่นขณะนั้นเนี่ยมีที่ดินในมือตัวเองหรือเปล่าครับ ตรงนี้ก็ถูกเอกชนตั้งคำถามนะฮะเพราะว่าในส่วนของประกาศของอปสเนี่ยที่ให้เชิญเอกชนมาร่วมลงทุนเนี่ยก็ระบุไว้ชัดเจนนะครับ ว่าจะต้องให้เอกชนเนี่ยมีที่ดินด้วย นั่นก็หมายความว่าช่วงที่อปสไปยื่นเนี่ยยื่นกับกกพเพื่อขอดำเนินโครงการนี้เนี่ยให้ไปหาเอกชนมาร่วมลงทุนเนี่ยอาจจะยังไม่มีที่ดินหรือเปล่า ตรงนี้ก็ถูกตั้งคำถามเป็นประเด็นแรกนะครับ
ครับ
ประเด็นที่สองก็คือเอกชนสองรายที่ปรากฏชื่อกรรมการบริษัทคนเดียวกันเนี่ย แล้วได้รับเลือกเข้าไปเป็นสิบเอกชนสุดท้ายเนี่ย ตรงนี้เนี่ยอาจจะขัดกับ ประกาศของกกพเองว่าที่เอกชนเนี่ยจะต้องไม่มี ผลประโยชน์ร่วมกันหรือเปล่าตรงนี้ด้วยนะฮะตรงนี้เป็นสองประเด็นหลักๆที่ข้อเท็จจริงค่อนข้างจะชัดเจนแล้วนะครับ ว่า มันเป็นยังไงแล้วก็อาจจะขัดตรงนี้จริงหรือไม่นะฮะตรงนี้ก็ต้องรอว่าทางกระทรวงกลาโหมเนี่ยจะออกมาชี้แจงอย่างไรต่อเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยทางพลตรีคงชีพนะครับจันตวานิชเนี่ยโฆษก กระทรวงกลาโหมเนี่ยก็ยืนยันนะครับว่ากระบวนการคัดเลือกเอกชนต่างๆเนี่ยโปร่งใสบริสุทธิ์ยุติธรรมนะครับแล้วก็ไม่มีการเรียกรับเงินผลประโยชน์แน่นอนแต่ว่าเมื่อเจอเคส เรื่องที่ดินกับ เรื่องเอกชน สองสองรายที่ปรากฏกรรมการคนเดียวกันเนี่ยตรงนี้จะตรวจสอบต่อหรือเปล่าหรือว่าจะยังไงต่อตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่ทางภาคประชาชนก็กำลังจับตาดูอยู่นะฮะ แล้วก็โครงการนี้ผมย้อนกลับไปนิดนึงนะครับ เมื่อปีห้าแปดเนี่ยกกพก็เคยดำเนินโครงการแบบนี้แล้วนะครับแล้วก็ทางตอนนั้นเนี่ยทางกองทัพบกแล้วก็อปสเนี่ยก็เข้ามาร่วมด้วยนะฮะแต่ว่าแต่ว่าทางกองทัพบกก็ได้ถอนตัวออกไปนะครับเพราะว่าอาจจะติดขัดเรื่องพรบร่วมทุนนะก็เลยต้องถอนตัวออกไปแต่ทางอปสเนี่ยก็ยังดำเนินลุยต่อนะครับแต่จนสุดท้ายเนี่ยกกพก็ประกาศเลิกเลิกโครงการนี้ไปจนกระทั่งปีหกสิบเนี่ยก็มาใหม่แต่เงื่อนปมมันอยู่ตรงนี้ฮะเมื่อตอนปีห้าแปดเนี่ยกปสก็ใช้วิธีการคัดเลือกเอกชนเพื่อจะมาร่วมทุนเหมือนกันนะครับตอนนั้นมีสี่สิบเอ็ดบริษัทพอยกเลิกไปปุ๊บสัญญาต่างๆที่ทำไว้ก็เหมือนจะยังอยู่นะฮะ พอมาปี หกสิบ ก็อปสก็เปิดให้เอกชนเข้ามาลงทะเบียนที่จ่าย ห้าหมื่น นะครับที่ผมเคยอธิบายให้ฟังไปแล้วแล้วก็เข้ามาเพื่อดำเนินการคัดเลือกร่วมทุนใหม่แต่เอกชนเก่า สี่สิบเอ็ด บริษัทเนี่ยที่เคยลงนามทำสัญญาอะไรกับอปสไปแล้วเนี่ยก็อยากต้องการจะเข้าไปร่วมในส่วนนี้ด้วยแต่ตอนแรกเนี่ยอปสไม่ให้นะฮะไม่ยอมจนกระทั่งจะต้องเรียกมาประชุมชี้แจงกันมีการโต้เถียงกันอย่างดุเดือดนะฮะในที่ประชุมเนี่ยจนสุดท้ายทางอปสก็ต้องยอมให้เอกชน สี่สิบเอ็ด บริษัทเนี่ยเข้ามาแต่ว่าท้ายสุดเนี่ยในการคัดเลือกจนเหลือ สิบ บริษัทเนี่ย
ครับ
เอกชนกลุ่มเก่า สี่สิบเอ็ด แห่งเนี่ยไม่มีรายใดเลยนะครับได้รับการคัดเลือกเข้าไปก็ตรงนี้ทำให้เกิดการตั้งคำถามว่าเอ๊ะเมื่อตอนปีห้าแปดเนี่ยก็ผ่านคุณสมบัติอะไรต่างๆของกกพอปสอะไรทุกอย่างหมดแล้วทำไมพอมารอบใหม่เนี่ยถึงไม่ได้รับการคัดเลือกเข้าไปอีกกระบวนการคัดเลือกเป็นยังไงวิธีการคัดเลือกคืออะไรกันแน่เพราะว่าตามประกาศของอปสเองบอกว่าถ้าให้ระบบเป็นระบบให้คะแนนนะฮะก็คือแบ่งไปถ้าเกิดมีที่ดินก็ยี่สิบเทคโนโลยีสามสิบอะไรทำนองนี้ครับแต่ว่าตรงนี้เนี่ยทางกลุ่มเอกชนเนี่ยก็ค่อนข้างจะ
อืม
สงสัยว่ากระบวนการคัดเลือกมันเป็นอย่างนั้นจริงแน่ๆหรือเปล่าก็ตอนนี้ก็มีการเตรียมจะไปยื่นฟ้องต่อศาลปกครองแล้วนะฮะเพื่อขอให้ระงับการคัดเลือกโครงการนี้ไปก่อนตรงนี้ก็เป็นหลายๆประเด็นเงื่อนปมปัญหาเกี่ยวกับกรณีนี้ครับผม
อืม ครับ คือสรุปง่ายๆมันมีอยู่สองระดับปัญหาเลยนะฮะตั้งแต่ตั้งต้นเลยว่าอผสเนี่ยที่ไปได้โควต้าในการดำเนินโครงการเนี้ยนะครับ
ครับ ครับครับ
อ่าจริงๆเนี่ยอผสเนี่ยอยู่ในข่ายที่ต้องได้หรือเปล่าเพราะว่าไม่มีที่ดินถูกไหมฮะ
ครับ
อ่าเพราะว่าเดิมเนี่ยเจตนาเดิมก็คือให้หน่วยงานของรัฐเนี่ยเข้ามาร่วมก็เพราะว่ามีที่ดินเยอะจะได้เอาที่ของหลวงมาทำแผงโซลาร์เซลล์ใช่ไหม
ครับ มาใช้ประโยชน์ ครับครับ
อ่าแต่ทีนี้เนี่ยกลายเป็นอผสไม่มีที่ดินเพราะว่าเอกชนที่มาใช้โควต้าของอผสที่จะมาร่วมกับอผสเนี่ยปรากฏว่าให้เอกชนต้องหาที่ดินมาเองถูกไหมฮะ
ครับ ครับ ครับผม
อ่าอันนี้ step แรกนะฮะเรื่องอผส ทีนี้อีก step หนึ่งเรื่องที่อผสไปแจกจ่ายโควต้าเนี่ยให้กับเอกชนแต่ละรายการคัดหาเอกชนเนี่ยอันนี้ก็มีปัญหาอีกใช่ไหมฮะ
ครับ ครับครับ
อ่าที่คุณศุภเดชเล่าไปเมื่อสักครู่นี้มันมีอยู่สองระดับปัญหาเลยนะครับอืมอ่ะเดี๋ยวรอดูนะครับว่าหลังจากนี้จะมีการไปยื่นปปชยื่นไปยังฮะยื่นปปชยัง
ครับ อ่าตรงนี้ยังครับตอนแรกมีกำหนดการว่าจะไปยื่นเมื่อเมื่อวานหรือเมื่อวันจันทร์แต่ว่าเอ่อทางภาคประชาชนเนี่ยเขาก็รอเอ่อรวบรวมเอกสารหลักฐานให้ให้ครบถ้วนก่อนก่อนจะไปยื่น
อืม ครับ
อีกครั้งหนึ่งก็คือยื่นครั้งนี้เนี่ยขอให้ปปชไต่สวนข้อเท็จจริงว่า เอ่อทางอปสเนี่ยคัดเลือกเอกชนด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรมกระบวนการคัดเลือกแต่โปร่งใสจริงหรือเปล่า
อืม
แล้วก็อยากให้ตรวจสอบทางพลเอกอำนาจรอดสวัสดิ์ด้วยนะฮะผอปสเนี่ย
ครับ
ที่ลงนามคัดเลือกเอกชนไปเนี่ย อาจจะเข้าข่ายผิดพรบฮั้วหรือเปล่าด้วยตรงนี้เพราะว่ามีเอกชนที่ผมเล่าให้ฟังว่ามีเอกชนสองรายกรรมการใช้กรรมการบริษัทซ้ำกันตรงนี้ด้วยนะฮะตรงนี้ก็ต้องรอรอทางภาคประชาชนเขารวบรวมข้อมูลพยานหลักฐานเอกสารทั้งหมดให้เสร็จก่อนแล้วก็จะไปยื่นนะฮะ
อืม ครับ
ก็คาดว่าเร็วๆนี้ครับผม
ครับ เอ่อผมว่าถ้าเกิดฟังอยู่นี่ก็ถ้าเห็นความไม่ชอบมาพากลแล้วก็ตรวจสอบซะนะฮะไม่ต้องรอปปชก็ได้นะทวนถ้าประชาชนไปยื่นปปชก็ให้ปปชสอบอันนั้นมันเรื่องของเอาผิดตามกฎหมายใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
อ่าอ่ะ
คือจริงๆเบื้องต้นเนี่ยทางกระทรวงกลาโหมเนี่ย จำเป็นจะต้องตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงเรื่องนี้แล้วนะครับเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากแล้วก็ เรื่องนี้เกี่ยวกับเรื่องพลังงานนะฮะสัญญาระยะยาวตั้ง ยี่สิบห้า ปีนะครับถ้าเกิดเราได้เอกชนที่ไม่ตรงตามคุณสมบัติหรือว่า ไม่มีประสิทธิภาพเพียงพออย่างเช่นที่ผมเล่าให้ฟังว่ามีบริษัทหนึ่งเป็นทำรับเหมาก่อสร้างเนี่ยเขาจะไปทำงานยังไงอะครับเขาไม่เคยมีประสบการณ์ด้านพลังงานเลยหรือว่าเอกชนรับเหมาก่อสร้างเนี่ยจะไปจ้างเอาซอร์สข้างนอกมาก็ผิดกับผิดกับสัญญาร่วมทุนอีกตรงนี้ก็ไม่รู้ว่าจะยังไงต่อคือกระทรวงกลาโหมเนี่ยถ้าเกิดต้องการรักษาผลประโยชน์ของประเทศเนี่ยจำเป็นต้องตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบข้อเท็จจริงเรื่องนี้แล้วนะครับ
ครับอืม
ครับผม
สิบบริษัทเอกชนที่ผ่านการคัดเลือกรอบสุดท้ายตอนนี้เนี่ยเอ่อหนึ่งบริษัทนี่มีการลงทุนหลายแห่งใช่ไหมฮะหรือว่าเป็นโครงการเป็นโครงการไป
ครับ เอ่อตรงนี้ในการคัดเลือก ยี่สิบห้า โครงการเนี่ยก็จะให้เอกชนแต่ละรายเนี่ยเสนอนะครับว่าโครงการนี้เสนอเท่าไหร่เอ่ออปสได้ผลได้ได้ประโยชน์เท่าไหร่ส่วนราชการได้ประโยชน์เท่าไหร่ก็มีหลายบริษัทที่ได้รับหลายโครงการนะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นบริษัทใหญ่ๆในตลาดหลักทรัพย์นะครับแล้วก็มีประสบการณ์ด้านพลังงานมานานนะก็พวก บี กิม Power อะไรอย่างเงี้ยครับ บี ซีพี
อืม
จี อะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ว่าบางบางบริษัทที่อาจจะเล็กหน่อยอะไรอย่างนี้ก็ประมูลได้แค่ไม่ได้ร่วมประมูลแค่ยื่นเสนอได้แค่อาจจะได้แค่โครงการเดียวอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ครับ ครับ
ตรงนี้ก็เป็นการคือตรงนี้เนี่ยสิ่งที่สังคมกำลังสงสัยเลยเนี่ยวิธีการคัดเลือกของอปสเนี่ยมันเป็นยังไงกระบวนการคืออะไรกันแน่นะครับเพราะว่าเท่าที่ผมอ่านเนี่ย ผมอ่านตามประกาศอปสหรือว่าหลักเกณฑ์กกพในการคัดเลือกก็ตามเนี่ยก็ยังก็ยังไม่ค่อยเข้าใจอยู่ดีว่าเขาใช้หลักเกณฑ์อะไรในการคัดเลือกกันแน่วิธีการให้คะแนนเขาคือยังไง
อืม
คืออะไรตรงนี้อปสก็ยังไม่มีการชี้แจงออกมานะครับ
ฮะ
ทางผมเนี่ยติดต่อไปทางอปส เกือบจะทุกวันนะฮะก็ไม่มีใครรับโทรศัพท์เลยนะครับตรงนี้ก็ก็ยังไม่ทราบว่าตกลงข้อเท็จจริงมันคืออะไรกันแน่นะครับ
ครับเพราะว่าคัดเลือกจากตั้งกี่สิบรายอ่ะใช่ไหม
ครับจากสองร้อยสามสิบ
เหลือสิบราย
สองร้อยสามสิบเหลือยี่สิบเอ็ด
ครับ
ยี่สิบเอ็ดปุ๊บเหลือสิบครับผม
อ่าแล้วให้คะแนนยังไงเกณฑ์อะไรเอ่อ
ครับ
ใครให้ประโยชน์กับอวสเยอะกว่าได้ไปหรือว่าความเหมาะสมต้นทุนการผลิตยังไงอ๋ออันนี้ต้องการข้อมูลมากแต่ยังติดต่อไม่ได้ใช่ไหม
ครับ ครับ ครับผม
อ่าครับเอาอันนี้ก็เป็นประเด็นอีกหนึ่งปมที่เป็นประเด็นตรวจสอบกันอยู่นะครับมีอะไรเพิ่มเติมไหมฮะเชิญเลยฮะ
ครับ ก็รอดูว่าทางภาคประชาชนจะไปยื่นปปชเรื่องนี้เมื่อไหร่แล้วกระทรวงกลาโหมจะมาตรวจสอบเรื่องนี้เมื่อไหร่ครับผม
ครับ ครับ
ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่ต้องจับตาครับ
ขอบคุณคุณศุภเดชครับ